ตอนนี้ครูเริ่มอัดวิดีโอแล้วนะคะ วันนี้เราจะสรุปเรื่องการแยกสารเนื้อผสมนะคะ นักเรียนสามารถจดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจดไม่ทัน ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ อาสารการแยกสารเนื้อผสมเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ มีสามอย่างก็คือการแยกของแข็งออกจากของแข็ง การแยกของแข็งออกจากของเหลว แล้วก็การแยกของแข็งกับสารที่มีแม่เหล็กผสม ใช่ไหมคะ อ่า อันดับแรกก่อนเลยนะคะ เราต้องรู้จักเนื้อสารก่อนเนาะ เนื้อสาร เนื้อสารคืออะไร เนื้อสารคือสิ่งที่เป็นสมบัติทุกส่วนของสาร สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า จำแนกเป็นสองชนิดคือสารเนื้อเดียว และก็สารเนื้อผสมนะคะ นักเรียนเคยได้ยินสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมไหมลูก อ่า หลับ หลับกันหรือเปล่าลูก
พยักหน้าหงึกๆอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสองอย่างนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปแยกเนาะ อ่า ครู ครูเปรียบเทียบมาให้ดูนะคะ ระหว่างสารเนื้อเดียวแล้วก็สารเนื้อผสม สารเนื้อเดียวเนี่ยก็คือองค์ประกอบของสาร จะประกอบด้วยสารหนึ่งชนิดหรือหลายชนิดผสมกัน หนึ่งชนิดก็ได้นะคะ หรือว่าหลายชนิดผสมกัน เนื้อสารเนี่ยจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวนะคะ เราจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวไม่สามารถแยกได้เลยว่าในนั้นเนี่ยผสมอะไรอยู่บ้าง แล้วก็สมบัติของสารจะเหมือนกันทุกส่วน เหมือนกันยังไง ถ้าสมมุติเอาสารเนื้อเดียวไปทดสอบนะคะ แยกใส่ภาชนะ เราทดสอบออกมาก็จะได้ผลเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสารที่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วนะคะ ตัวอย่างของสารเนื้อเดียว เช่นน้ำเชื่อม น้ำเกลือ แล้วก็อากาศ น้ำเชื่อมมีอะไรบ้าง น้ำเชื่อมประกอบด้วยน้ำกับน้ำตาล เมื่อผสมกันลงไปแล้ว นักเรียนไม่สามารถที่จะแยกน้ำตาลออกได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันละลายลงไปแล้ว เหมือนอากาศก็เหมือนกัน อากาศที่เราอยู่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะแยกได้นะคะ ว่าในอากาศเนี่ยตรงนี้มีคาร์บอนไดออกไซด์ ตรงนี้มีออกซิเจนใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะแยกออกมาได้ อันนี้ก็จะเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ ส่วนสารเนื้อผสม สารเนื้อผสมก็คือสารที่มากกว่าหนึ่งชนิดผสมกัน ก็คือตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ ชนิดเดียวไม่ได้นะคะ ก็คือตั้งแต่สองขึ้นไปผสมกัน แล้วเราก็จะเนื้อสารเนี่ยเราจะมองเห็นไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเราจะมองเห็นว่าเออมันมีอะไรบ้างมันแยกกันอยู่คือมันจะไม่เข้ากันเลย ถ้าเป็นสารเนื้อผสมนะคะ และสมบัติของแต่ละส่วนเนี่ยก็จะแตกต่างกัน อ่าอย่างเช่นน้ำโคลนน้ำปูนแล้วก็น้ำพริก มันก็จะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นน้ำกับโคลนใช่ไหมคะน้ำก็จะมีสมบัติเป็นของเหลว แต่โคลนก็จะมีสมบัติเป็นของแข็งอ่ามันก็จะแตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะ น้ำปูนเหมือนกันอ่าเหมือนตอน อาทิตย์ที่ แยกของแข็งออกจากของเหลวครูให้ดูไปแล้วนะคะน้ำปูนเป็นยังไงเนาะ ถ้าเป็นของเหลวก็จะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะถ้าเป็นของแข็งก็จะอยู่ด้านล่าง ส่วนอ่าส่วนน้ำพริก อย่างเช่นน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิพวกนี้ก็เป็นสารเนื้อผสมได้เหมือนกันนะคะในนั้นก็จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบต่างๆที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ในคราวนี้เนี่ย เราจะโฟกัสแค่สารเนื้อผสมนะคะที่เราจะใช้แยก ใน วันนี้นะคะสารเนื้อเดียวเนี่ยครูมาเปรียบเทียบให้ดูเนาะแต่ให้เรามุ่งเน้นไปที่สารเนื้อผสมนะคะ ตอนนี้เรารู้จักแล้วว่าแต่ละสารเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยค่ะ อ่าวิธีการแยกสารเนื้อผสมค่ะ เราเรียนไปแล้วค่ะนักเรียนช่วยบอกครูหน่อยว่ามีวิธีอะไรบ้างคะ อ่ะตอบครูหน่อยลูก
อะไรนะครับครูขา
วิธีการแยกสาร
คุณไม่เอาเพื่อนเข้าอะครับคุณไม่รับเพื่อนเข้า
ไม่รับเพื่อนเข้า
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว
เดี๋ยวครูตัน มันเป็นอย่างนี้ถ้าแชร์หน้าจอมันจะไปเปิดอีกหน้าจอหนึ่งมันจะเข้าไม่ได้แล้วครูตันกดอีกเครื่องนึงมันกดรับให้นะคะขออภัย
โอเคค่ะเดี๋ยวครูตาลกดรับให้นะคะ
คำถามคืออะไรนะครับ
ครูถามว่าวิธีการแยกสารเนื้อผสมมีอะไรบ้างลูก เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้าง
เสียงมันสะท้อนนะครับครู
อะไรนะลูก
เมื่อกี้เสียงสะท้อนครับ
อ๋อเสียงสะท้อน
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวครูตาลกำลัง
การกรองครับการกรอง
การกรองอ่าการกรองแล้วหนึ่งมีอะไรอีกลูก
การตกตะกอน
อ่าการตกตะกอนมีอะไรอีกมีสองวิธีและมีอะไรอีก การกรอง การตกตะกอน มีอะไรอีกคะ
ใช้แม่เหล็กดูดครับ
ใช้แม่เหล็กดูด อ่า มีอะไรอีกไหมนะ
การหยิบออก
การหยิบออก เก่งมากเลยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรอีก นึกอะไรออก จำอะไรได้บ้างลูก อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ ก็จะมีการหยิบออก การร่อน การกรอง การตกตะกอน การรินออก แล้วก็การใช้แม่เหล็กดูด ให้นักเรียนจำทุกวิธีการนะคะ เพราะว่าทุกวิธีการมีในข้อสอบ ครูบอกแล้วนะคะว่าทุกวิธีการมีในข้อสอบนะคะ ให้จำไว้นะคะ มีหกวิธีการ อ่า เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้จักแต่ละวิธีการนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทำอย่างไรนะคะ อันแรกเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะ ก็คือการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งออกจากของแข็งใช่ไหมคะ อันแรกคือการหยิบออก การหยิบออก เราจะใช้วิธีการนี้เมื่อของแข็งที่ผสมกันมีขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจน มีขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจนยังไง อ่า อย่างเช่นนะคะ อย่างที่เราทดสอบไปมีกระเทียมกับเปลือกกระเทียม มีถั่วใช่ไหมคะ มีข้าวเปลือก อ่า อันนั้นก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เราจะใช้มือเนี่ยหยิบออกได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยจะใช้มือหยิบหรือว่าใช้ที่คีบ ที่เราใช้กัน วิธีการนะคะก็คือใช้มือหยิบของแข็งที่มีขนาดใหญ่ออก ตัวอย่างนะคะก็จะมีลูกปัดคละสี หยิบเปลือกกระเทียมออกจากเนื้อกระเทียมนะคะ อ่า ถ้าขนาดที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือต้องมีขนาดที่เราสามารถหยิบออกได้นะลูก ขนาดที่เราสามารถหยิบออกได้ หรือมีขนาดใหญ่นั่นเอง ที่เราสามารถหยิบออกได้ ถ้ามันเล็กๆ เล็กจนเกินไปเนี่ย เราก็ไม่สามารถใช้วิธีการหยิบออกได้นะคะ นอกจากจะมีขนาดแล้วก็จะอาจจะเป็นสีเหมือนในรูปนะลูก เป็นขนมชนิดหนึ่ง อ่า เขาต้องการแยกสี อาจจะแยกสีเหลืองอยู่กับสีเหลือง สีเขียวอยู่กับสีเขียว อันนี้ก็ใช้การหยิบออกนะคะ มาอันที่สองค่ะ ในการแยกของแข็งออกจากของแข็งวิธีแรกนะคะ คือการหยิบออก วิธีที่สองคือการร่อนค่ะ การร่อน การร่อนเราจะใช้เมื่อของแข็งที่ผสมกันมีขนาดเล็ก จนไม่สามารถหยิบออกได้นะคะ อันเมื่อกี้การหยิบออกจะเป็นของแข็งขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ สามารถหยิบออกได้ แต่ว่าการร่อนเนี่ยจะเป็นของแข็งที่มีขนาดเล็ก จนไม่สามารถหยิบออกได้ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จะมีตะแกรงกับกระชอน หรืออุปกรณ์ที่มีรูนั่นเอง วิธีการนะคะ ก็จะใส่อุปกรณ์ในการร่อนไปมานะคะ ตัวอย่างเช่นร่อนแป้งทำขนม อ่า มันก็จะเป็นผงเล็กๆใช่ไหมคะ เราอ่ะไม่สามารถใช้วิธีการหยิบออกได้ แต่เราจะใช้เป็นการร่อนแทน อันนี้เป็นวิธีการแยกของแข็งออกจากของแข็งนะคะ ในข้อสอบก็จะมีสองวิธีก็คือมีการหยิบออกกับการร่อน นักเรียนให้นักเรียนจำ คอนเซปต์ของแต่ละวิธีนะคะในกรอบ อย่างเช่นการหยิบออกเนี่ย ให้จำตรงสีฟ้าๆนะคะ ไอ้กรอบสีฟ้าๆเนี่ยลูก ใครจะจดไว้ก็ได้ หรือใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เอาไว้อ่านสอบนะคะ ให้จำนะคะ บอกแล้วนะคะว่ามีในข้อสอบนะคะ แล้วก็การร่อนนะคะ ก็ให้จำในกรอบที่ครูใส่กรอบไว้ให้นะลูก กรอบสีชมพู กรอบสีฟ้าเมื่อกี้นะคะ อาจจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าแต่ละวิธีเนี่ยเราจะใช้ตอนไหน เราจะใช้เมื่อของแข็งนะคะ มีเมื่อเมื่อของแข็งที่ผสมกันเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ ตอนนี้เราได้การแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งออกจากของแข็งแล้ว มาดูอันที่สองค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ จะเป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวค่ะ การแยกของแข็งออกจากของเหลว มีวิธีการอะไรบ้าง อันแรกค่ะ คือการตกตะกอน การตกตะกอน อ่า เราจะใช้วิธีการนี้ตอนไหน ใช้เมื่อที่ของแข็งผสมกันเป็นสารแขวนลอยในลักษณะขุ่น อ่า สารแขวนลอยเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่นน้ำปูนเนี่ย เราจะเห็น ถ้าเราเกิดว่าเราคน เราคนใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะมองเห็นว่า เอ้ย มันเป็นสารเนื้อเดียวหรือเปล่า เพราะว่าตอบมาในแบบฝึกหัดเนี่ย หลายคนก็อาจจะตอบผิดนะคะ ตอบเป็นสารเนื้อเดียวมา แต่จริงๆแล้วนะคะ มันเป็นสารเนื้อผสมนะคะ เมื่อเราคนกันเนี่ย เราอาจจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ถ้าเรามองดีๆนะลูก ไอ้พวกตะกอนปูนอะไรพวกนี้ก็คือยังลอยอยู่ ยังลอยอยู่มันไม่ได้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อเราวางตั้งทิ้งไว้เนี่ย มันก็จะเกิดการตกตะกอนเหมือนในรูป วิธีการสังเกตเนี่ย ในข้อสอบอาจจะมีโจทย์มาให้ยาวๆ หรือจะมีสถานการณ์มาให้นะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาทำด้วยวิธีการอะไร อ่า ครูบอกเลยนะคะว่าในในข้อสอบเขาจะมีสถานการณ์มาให้ แต่เขาไม่ได้บอกตรงๆนะคะว่าเขาทำด้วยวิธีการอะไร ข้อสังเกตของการตกตะกอนนะคะ ก็คือถ้าในโจทย์มีคำว่าตั้งทิ้งไว้ หรือว่าวางทิ้งไว้ กี่นาที กี่ชั่วโมงไม่รู้นะคะ ถ้ามีคำว่าวางทิ้งไว้หรือตั้งทิ้งไว้นะคะ หนึ่งในนั้นต้องมีการตกตะกอนแน่นอน ข้อสอบบางข้อนะคะ ตอบมากกว่าสองวิธี ตอบมากกว่าสองวิธีนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนเจอคำว่าตั้งทิ้งไว้เนี่ย เขาทำโดยการตั้งทิ้งไว้กี่นาทีไม่รู้ กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ามีการตกตะกอนแล้วหนึ่งวิธีนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะว่าการตกตะกอนเนี่ยเราต้องทำอย่างไรอ่าแต่ละวิธีนะคะ ให้นักเรียนจำว่าเขาต้องทำยังไงนะคะ อ่าอันที่สองค่ะ การริน การรินอ่า การรินคืออะไร การรินก็คือใช้เมื่อของแข็งตกตะกอนและนอนก้นภาชนะ โดยที่ของแข็งต้องไม่รวมกับของเหลว อาจจะทำต่อเนื่องจากการตกตะกอนใช่ไหมคะ ที่ตั้งเอาไว้แล้วเนี่ย มันเกิดการตกตะกอนแล้ว ของแข็งก็จะอยู่ก้น แล้วก็ของเหลวเนี่ยก็จะลอยอยู่ด้านบน คราวนี้เราจะแยกของแข็งกับของเหลวอย่างไร อ่า แล้วก็ต้องเทของเหลวออกใช่ไหมคะ ก็เรียกว่าการริน อ่า การที่เราเทเอาของเหลวเนี่ยแยกออกมาใส่ภาชนะอีกภาชนะหนึ่ง อย่างเช่นการซาวข้าว นักเรียนเคยหุงข้าวไหมลูก
เคยค่ะ
อ่า เคยหุงข้าวใช่ไหมคะ เราต้องซาวข้าวซาวน้ำมันออก แล้วเราก็ต้องเทใช่ไหมลูก อ่า แบบนั้นก็เป็นการรินนะคะ เมื่อเราซาวเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้พวกเม็ดข้าวเนี่ยที่มีสถานะเป็นของแข็งเนี่ย ก็จะอยู่ก้น ก้นหม้อใช่ไหมลูก ก็จะอยู่ก้นหม้อ มันจะไม่เข้ากับน้ำเลย ส่วนน้ำที่อยู่ด้านบนเนี่ย เราก็จะรินออกนะคะ อันนั้นเป็นการริน ในข้อสอบมีนะคะ ให้นักเรียนจำว่าเออมันต้องเป็นยังไง วิธีการเป็นยังไงนะลูก ต่อมาค่ะ การกรอง อ่า อันนี้เราน่าจะคุ้นชินกันนะคะ เพราะว่าเราทดลองกันไปแล้ว การกรองนะคะก็คือใช้เมื่อของแข็งมีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนของอุปกรณ์ในการกรอง ของแข็งมีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนนะคะ ของอุปกรณ์ในการกรอง จำในกรอบสีม่วงนี้ให้ดีๆนะคะ ว่าการกรองเนี่ยของแข็งต้องมีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนของอุปกรณ์ในการกรองนะคะ ถ้ามีขนาดที่เล็กกว่าเนี่ยอาจจะกรองไม่ได้หรือว่ากรองไม่สะอาด อ่า พวกกากตะกอนอะไรก็จะอาจจะตกลงมาด้วย ต้องมีขนาดใหญ่กว่าเท่านั้นนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรองก็จะมีกระดาษกรอง ผ้าขาวบาง แล้วก็ตะแกรงนะคะ วิธีการคือเทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุนค่ะ ตัวอย่างเช่น คั้นน้ำส้ม กรองน้ำกะทิ หรือว่าคั้นน้ำมะนาวที่เราทำกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูมีคำถามค่ะ อ่า อุปกรณ์สามอย่างเนี้ย อะไรกรองได้ดีที่สุดคะ
ตะแกรงครับ
ตะแกรง ใช่หรือเปล่า คนอื่น คนอื่นตอบว่าอะไรคะ
ผ้าขาวบาง
กระดาษกรอง
อ่า ผ้าขาวบาง กระดาษกรอง อ่ะ สรุป สรุปเอามาหนึ่งอย่างลูก สรุปเอามาหนึ่งอย่าง ได้ไหมเอ่ย อ่าสิ่งที่กรองได้ดีที่สุดก็คือกระดาษกรองนะคะผ้าขาวบางก็กรองได้นะคะตะแกรงก็กรองได้ แต่อุปกรณ์ที่กรองได้ดีที่สุดคือกระดาษกรองนะคะเพราะว่ากระดาษกรองเนี่ยจะมีรูพุนที่เล็กกว่าผ้าขาวบางแล้วก็ตะแกรงนะคะ ในข้อสอบก็มีนะคะในข้อสอบมีเขาอาจจะไม่ได้ถามตรงๆนะคะให้นักเรียนจำไว้ว่าอุปกรณ์ที่กรองได้ดีที่สุดนะคะต้องมีรูพุน เล็กกว่าของแข็ง อ่าอุปกรณ์ที่กรองได้ดีที่สุดต้องมีรูพุนเล็กกว่าของแข็งหรือเล็กกว่าสารเนื้อผสมนะคะ แต่ว่าของแข็งต้องมีขนาดใหญ่กว่ารูพุนของอุปกรณ์ ย้ำนะคะของแข็งต้องมีขนาดใหญ่กว่ารูพุนของอุปกรณ์แต่อุปกรณ์ต้องมีขนาดเล็กกว่า ต้องมีขนาดรูพุนเล็กกว่าของแข็ง นะคะนักเรียนจำไว้ให้ดีๆนะคะการกรองออกนะคะในข้อสอบที่ครูบอกเมื่อกี้ก็อาจจะมีในโจทย์นะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันหรือว่าอยากจด แต่ว่าจดไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้นะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ คราวนี้ครูขอสรุป การแยกของแข็งออกจากของเหลวมีกี่วิธีเอ่ย มีกี่วิธีลูก
สามค่ะ
สามมีอะไรบ้างคะ
มีตกตะกอน การริน การกรองค่ะ
อ่าตกตะกอนการรินการกรองการตกตะการตกตะกอนต้องเป็นยังไงลูก จำได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้การตกตะกอนต้องเป็นยังไงคะ อ่า การตกตะกอนนะคะของแข็งผสมต้องเป็นสารแขวนลอยใช่ไหมลูก
แยกของแข็งออกจากของเหลว
อ่ามันมันเป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวเหมือนกันสามวิธีเลย อ่าแต่เราจะใช้วิธีไหนเราดูในกรอบนะลูกกรอบสีฟ้าๆนะคะ ถ้าเป็นการตกตะกอนของแข็งผสมต้องเป็นสารแขวนลอยในลักษณะขุ่นใช่ไหมลูก อ่าที่ครูให้จำก็คือวิธีการวิธีการทำยังไงตั้งทิ้งไว้หรือว่าวางทิ้งไว้ในโจทย์อาจจะแบบบอกว่าวางทิ้งไว้กี่นาทีกี่ชั่วโมงหรือตั้งทิ้งไว้เท่าไหร่ไม่รู้ ให้นักเรียนตอบได้เลยนะคะว่าเป็นการตกตะกอนนะคะถ้าวิธีการเขาทำด้วยการตั้งทิ้งไว้อะไรแบบนี้นะคะ อันที่สองการรินนะคะการริน การรินก็คือของแข็งตกตะกอนและนอนก้นภาชนะใช่ไหมลูกโดยที่ของแข็งไม่รวมกับของเหลว อ่าอย่างเช่นการสาวข้าวนะคะให้นักเรียนนึกถึงวิธีการสาวข้าว ที่เราต้องรินน้ำออกหลังจากที่เราซาวเสร็จแล้ว อันที่สามก็เป็นการกรอง การกรอง การกรองก็คือของแข็งต้องมีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนของอุปกรณ์ในการกรอง แต่ว่าอุปกรณ์ในการกรองต้องมีรูพรุนเล็กกว่าของแข็ง นะคะ อันนี้จำไว้ให้ดีๆนะคะ ในข้อสอบมีนะ อันที่สามค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ เป็นการแยกของแข็ง ออกจากของที่มีสารแม่เหล็ก อันนี้ง่ายเลยนะคะ ถ้านักเรียนเจอแม่เหล็ก หรือเจอเหล็กเจอโลหะในโจทย์เนี่ย นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ ว่าเป็นการใช้แม่เหล็กดูด การใช้แม่เหล็กดูดเนี่ย เมื่อของแข็งผสมมีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดูดได้ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น ผงตะไบเหล็กผสมกับข้าวสารที่ครูตาลทำให้ดู นะคะ หรือว่าผงตะไบเหล็กผสมกับดินกับทราย หรือเหล็กในกองขยะนะคะ หรือว่าเหล็กโลหะผสมกัน ไม่รู้นะคะ ในข้อสอบมีนะคะ ถ้าเราเจอเหล็กเจอโลหะ เดาได้เลยนะคะ ว่าเป็นวิธีการใช้แม่เหล็กดูด ตอนนี้นะคะมีการแยกทั้งหมด สามวิธีนะคะ มีการแยกทั้งหมดสามแบบ มีการแยกของแข็งออกจากของแข็ง ของการแยกของแข็งออกจากของเหลว แล้วก็การแยกของแข็งออกจากของที่มีสารแม่เหล็กนะคะ อ่า คราวนี้มาดูเปรียบเทียบวิธีการแยกสารเนื้อผสมค่ะ ครูจะให้นักเรียนตอบค่ะ อันดับแรกนะคะ อันแรกเลยเป็นการแยกของแข็งออกจากของแข็ง ลักษณะของแข็งผสมที่มีขนาดใหญ่ ใช้วิธีการอะไรลูก
หยิบออก
อ่า หยิบออก คนอื่นตอบอย่างอื่นไหมคะ ไม่มีนะคะ หยิบออกถูกต้องแล้วค่ะ ให้นักเรียนจำ ใครที่ จำไม่ได้นะคะ ตารางนี้ช่วยนักเรียนได้นะคะ นักเรียนจดแค่ตารางนี้นักเรียนสามารถจำได้เลย นะคะ ว่าวิธีการอะไรเนี่ยต้องแยกของแข็ง เอ่อ ลักษณะสารผสมที่เป็นยังไง อันต่อมาค่ะ ของแข็งผสมมีขนาดเล็กค่ะ วิธีการอะไรลูก จำได้ไหมเอ่ย ของแข็งผสมมีขนาดเล็กใช้วิธีการอะไรคะ ตอบ
ร่อนเหรอครับ
อ่า การร่อนถูกต้องแล้วค่ะ การร่อนนะคะ จำให้ดีๆนะคะ ถ้าของแข็งผสมมีขนาดใหญ่ ใช้การหยิบออก ของแข็งผสมมีขนาดเล็ก ใช้การร่อนนะคะ จำให้ดีๆนะคะ ครูย้ำแล้วนะ ในข้อสอบมีนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลว การแยกของแข็งออกจากของเหลวนะคะ ลักษณะของสารผสมค่ะ ของแข็งตกลงสู่ก้นภาชนะ เป็นวิธีการอะไรลูก
การตกตะกอน
ตกตะกอน
อ่ะตกตะกอนแล้วมีวิธีการอะไรอีกคะ ไอ้ที่ชัดกว่านั้นลูก มีมีอะไรอีก
การริน
รินค่ะ
อ่ะ การริน ถูกต้องแล้วนะคะ นักเรียนอาจจะมันจะคล้ายๆกันเนาะมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าการรินจะชัดที่สุดนะคะ ก็คือของแข็งเนี่ยจะอยู่ก้น ก้นภาชนะเลย ก็คือมันจะไม่เข้ากันเลย ให้นักเรียนนึกถึงการสาวข้าวนะลูก อันนั้นจะเห็นชัดที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ ของแข็งเป็นสารแขวนลอยค่ะ
การตกตะกอนค่ะ
ตกตะกอนค่ะ
อ่าการตกตะกอน เก่งมากเลยค่ะ การตกตะกอนนะคะ ของแข็งจะเป็นสารแขวนลอย นะคะ ก็คือมันจะไม่เข้ากัน นักเรียนอาจจะเห็นเป็นสารเนื้อเดียว แต่จริงๆแล้วก็คือมันก็ลอยอยู่ในน้ำนะลูก มันไม่ได้เข้ากันเลย ต่อไปค่ะ ของแข็งมีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนค่ะ
การกรองค่ะ
กรองค่ะ
การกรองถูกต้องแล้วนะคะ การกรองก็คือของแข็งจะมีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรอง แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรองเนี่ยต้องมีรูพรุนที่เล็กกว่าของแข็งนะคะจำไว้ให้ดีๆนะคะ อันสุดท้ายค่ะ ของแข็ง แยกออกจากของ
แม่เหล็กดูด
ที่มี สารแม่เหล็ก อ่า ใช้แม่เหล็กดูด ถูกต้องแล้วนะคะ ใช้แม่เหล็กดูด ตารางนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปอ่านนะคะ นักเรียนสามารถแคปหน้าจอนะคะ หรือว่าจดไว้ได้ ถ้านักเรียนอ่านตารางนี้นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจ นักเรียนจะทำข้อสอบได้นะคะ จะได้รู้ว่าแต่ละวิธีการเนี่ย คือยังคืออะไรนะคะ เขาอาจจะไม่ได้บอกวิธีการมาให้ เขาอาจจะแบบมาเป็นโจทย์ มาเป็นสถานการณ์นะคะ ว่ามันเป็นยังไง ลักษณะสารผสมเป็นยังไง แล้วเขาก็ให้เราเลือกวิธีการ ในบางข้อนะคะ ในบางข้ออาจจะตอบมากกว่าหนึ่งวิธีการ อ่า บางข้ออาจจะตอบมากกว่าหนึ่งวิธีการ อาจจะตอบเป็นสองวิธีการว่ามีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนจำว่าของแข็งเนี่ยเป็นยังไง วิธีการของแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ คราวนี้เนี่ยมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมลูก มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะ
เงียบเชียว
เงียบเชียว <laughs> อ่ะ คราวนี้ถ้านักเรียนเข้าใจหมดแล้ว ครูมีข้อสอบให้ทำค่ะ อันนี้นะคะเป็น ข้อสอบที่